สำหรับตอนนี้แล้วก็มาว่ากันถึงพื้นฐานในการปฏิบัติลืมตาขึ้นมาตั้งแต่เชา้ามืดเริ่มรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิให้ทรงตัวเมือ่อกำลังใจรวบรวมเป็นสมาธิเป็นทรงตัวคําว่าสมาธิเป็นทรงตัวนี่ผมไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเป็นนั่งขนาดไม่ให้ใจเลย แล้วก็มานั่งตรวจอารมณ์ของเราในด้านบรารมีสิ์เป็นต้นว่ากำลังจิตของเรานะ่ยพร้อมในการให้ทานเป็นการทำลายความโลภหรือเปล่าหรือว่าจิตยังปรารถนายการสะสมอยู่นั่งไร้ครวญจิตของตนดูสิ่งของเราข้อไหนบกพร่องบ้าง นั่นดูเนคคำะรือว่าเวลานี้เราถือบวดเรื่มบดเพื่ออะไรเราบวทเพื่อตามคําปฏิญาณว่านิพานัาสสะสัจิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวาถือว่าเราขอรับผ้ากาสาวะพัดเพื่อทําให้แจ้งสังพณิพานทางใดหนอที่จะเข้าถึงในงิพานและทางใดมันจะตัดนิพพานทางนั้นทิ้งมันไปเสีย ลอยกำหนดจิตเฉพาะทางพันิพาน์อย่างเดียวสำหรับปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องกันห้าที่มันเป็นทุกข์ควานหาอาการที่เหตุให้เกิดเป็นความทุกข์ควานหาปฏิปทาที่เข้าถึงความดับทุกข์นี่เรามีพร้อมแล้วหรือยังในการดับทุกตัวนั้นมันเข้ามาถึงเราแล้วหรือยัง ความเพียรคืออารมณ์ในการต่อสู้ไม่ท้อถอยต่ออำนาจของกิเลสท,ที่เข้ามายุ่งกับจิตความอดทนกับอารมณ์ที่เข้ามาต่อต้อตานความดีของเราสัจจะทรงความจริงใจไว้เสมอจะไม่ท้อถอยว่าเราจะปฏิบัติเพื่อพระนิพพานเราจะใช้วิธีการต่อต้อตานกิเลสท,ทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะไม่ยอมให้มันเป็นเจ้าหัวใจของเราอดีฐานตั้งใจไว้มั่นว่าถ้าเราทำไม่ได้ก็เชิญให้มันตายไปชีวิตไม่มีความหมายถ้าชีวิตของเราอารมณ์จิตมันจะทรงความเร็วอยู่นี่มันไม่มีความหมายให้มันตายไปเสียเมตตาอารมณ์แห่งการสรงเคราะห์จะมีอยู่กับเราเสมอเมตตาตัวนี้นะระวังให้ดี พระที่บอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้น่ะผมจะจัดให้อยู่ด้วยกันถ้าองค์ไหนถือว่ามีอารมณ์ไม่เสมอกันนี่ผมจะให้อยู่ด้วยกันในวันหน้าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆก็จะเชิญออกจากวัดนี่ไปเลยเพราะอะไรเพราะพระยังมีอารมณ์เลวอย่างนี้เขาก็จะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรกันอุเบกขาเราต้องวางเฉย ต่อเรื่องของขันห้าทั้งหมดเรื่องวางเฉยต่โลกกระทำทั้งหมดยาวจิตเข้าไปสนใจกับโลกกระทำนี่อารมณ์ที่เราต้องทรงเป็นประจําทุกวันทุกวันและทุกขณะจิตให้มันทรงอารมณ์อย่างนี้ตลอดแล้วก็ในด้านจรณะสิบห้าจรณะสิบห้านี่มันต้องครบอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แต่สักว่าจะเข้ามาบวชไอ้บวชแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้แบบนั้นมันเสียพาเหลืองสึกไปกับเปลืองพลายบวชเพื่ออาศัยพระศาสนาบวชเพื่อหลอกลวงชาวบ้านนี่เลิกกันท,ทันทีสำหรับจรณะนาถิ้าในตัองคุมตลอดเวลาคืนหนึ่งศีลสมทาถึงพร้อมได้ศีลศีลต้องไม่บกพร่องสองอินทรีย์สังวรร สํารวมตาหูจมูกลิ้งกายเอาใจเข้าไปคุมอย่าไปยุ่งกับรูปอย่าไปยุ่งกับเสียงอย่าไปยุ่งกับกลิ่นอย่าไปยุ่งกับรสอย่าไปยุ่งกับการสัมผัสเช่อะไรคันติก็บเบืขาในบารมีสิบถ้ามีอยู่แล้วมันส่งได้ถ้ามีปัญญายอยู่แล้วมันก็ส่งได้นี่ถ้ามีบารมีสิบของน้นหลายเรานี่ไม่อยู่ สามโพชเนมตังยูตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรไม่โลภในอาหารและก่อนจะก,กินก็ต้องพิจารณาเป็นอาหารเรเบริโกูเดสัญญาเป็นปกติอย่าติดในรสอาหารอย่าติดในสีอาหารอย่าติดในกลิ่นอาหารอย่าติดอย่าก,กินเพื่อความอ้วนพีอย่าก,กินเพื่อความผ่องใส อย่าก,กินเพื่อหมายจะยังก,กิเลสให้เกิดขึ้นกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นอยู่สักตะวันการกินอย่างไหนเขาบอกอร่อยอย่างนั้นจะแตกออกไปเจ้าของบอกอันนี้อร่อยค่ะน่าอร่อยเรับอย่างนั้นเราเว้นเลยอย่าก,กินของที่ใช้คำว่าอร่อยอย่าก,กินเมือมันคิดว่าจะอร่อยติดในมันเลิกกินซะกินอย่างอื่นต่อไปกินอย่างโจระเ กายขลิยานิโยกประกอบความเพียรอยู่เป็นปกติที่ผมบอกว่าภาวนาพิจารณาอยู่ฟังเสียงเทพเป็นเครื่องสอนอยู่เป็นปกตินี่ห้าสัทธาความเชื่อต้องใช้ปัญญาอย่าเชี่ยส่งเด็กใครเขาสอนมาเขาแนะนํามาต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาทบทวนตามหลักสูตรที่องค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ว่าปัญญาพิจารณาดูว่าคําสอนนี่เป็นผลนิ่งความดีเป็นผลนิ่งความสุขหรือเป็นผลความทุกข์เป็นเครื่องตัดกิเลสหรือเปล่าฮิริอายความชั่วโอตป,ปะกลัวผลของความชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์พระโหสญะตั้งใจจำจำแล้วก็ปฏิบัติตามด้วย ตามแบบเราศึกษามากฟังมากไอ้ฟังมากศึกษามากแล้วไม่ปฏิบัติตามไม่ใช่ปัญญาพิจารณานี่มันแบบมันแบบทรงความเป็นสัตว์นรกเอาไว้อันนี้ไม่ใช่วิทยะความเพียรมีแลในบารมีสตินึกไว้เสมอว่าเราบทเป็นพระเพื่อหวังพระนิพพานเราต้องการพระนิพพาน ัญญามีเวลแล้วในบารมีสิรู้สภาวะตามความเป็นจริงของกันห้าไม่โมเมาในกันห้าตัดกันห้าทิ้งไปใช้อารมณ์ตัดไว้เสมอว่าทไม่ฌาญฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่พยายามทรงชาญไว้เสมอเป็นปกติแล้วก็มาดูอารมณ์ตามเยยถ้าอารมณ์แห่งความรักเกิดขึ้น ก็ใช้กายกตานุสติก็สุภกรรมฐานตัดมาเสียถ้าอารมณ์ความโกรธความพยายามบายเกิดขึ้นเราก็ใช้พรมิหารสีหรือว่าสินสีหรือสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวตัดมาเสียถ้าอารมณ์มันงุนงานตัดสินใจอะไรไม่ลงได้กะโมหจริตกวิตกจริตก็ใช้อนาปานุสติโดยเฉพาะอย่าไปใช้คำภาวนา มันจะยุ่งให้เดินนับกล่าวนั่งนับโลรกะกคำนั่งนับโกรธนับายก็ได้มองอะไรเหมือโดยเฉพาะดูพระพุทธรูปดูวัตถุก,ก็ได้ถ้าศรัทธาจะไเกิดขึ้นก็จับอนุสติหกประการคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติชาคานุสติเทวตานุสติ อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นศรณะเพ่อโรมันโฟมันต้องการรับก็รับในสิ่งที่ดีถ้ามีความเชร่อจหลัดมีอารมณ์โปรก็ใช้มรณานุสติอาหาเรปฏดีโกรสัญญาจะตุธทัปฏทานเีวะฐานสีอุปสมานุสติแต่หากว่าน,นิวรณ์มันเกิดขึ้นนิวรณ์เกิดขึ้นนี่อาการตัดนิวรณ์ ตัดโดยการภาวนามันท่งตัวช้าก็ตัดไปด้วยพระกรรมฐานกามาฉันทะตัดด้วยอสุภกรรมฐานและกายกายยกตานุสติความโกรธความเยามบาดก็ตัดด้วยพระมิหารสี่และก็สินสีตามที่กล่าวมาความม่วงเกิดขึ้นเดินเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเสียใช้วิธีจงกรมมันทนไม่ไหว ฟังเสียงให้หลับไปในเมื่อมันจะทนไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปทนมันจะเป็นโรคส้นปรสาทเปิดบันทึกเสียงแตอารมณ์ที่เราพอใจให้มันหลับไปกับเสียงที่เป็นธรรมอย่าปล่อยให้มันไร้ไประโยชน์นี่อารมณ์ฟุง้งซ่านอารมณ์ฟุง้งซ่านก็ใช้อนาปานุสติหรือว่าเรียกว,า,ยกวา,าวิธีการแก้อารมณ์ฟุง้งซ่าน มันสั้นจริง,รงๆโดยเฉพาะก็เปิดแผ่นบันทึกเสียงฝังตามที่เราชอบใจอารมณ์สงสัยเกิดขึ้นก็หาความเป็นจริงว่าพระพุทธเจ้าท่านเทศถูกไหมเกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริงไหมหิวเป็นทุกข์จริงไหมหนาวจัดเป็นทุกข์จริงไหมร้อนเป็นทุกข์จริงไหมปวดเมื่อยเป็นทุกข์จริงไหมความปรารถนาเป็นทุกข์จริงไหม ความป่วยไข้ไม่สบ,บายเป็นทุกจรไหมเวลาจะตายทุกเวทนาบีบคั้นหนักนี่เรายังไม่ตายไม่ต้องคิดก็ได้ใช่อารมณ์อย่างนี้เป็นปกติลืมตายขึ้นมาเวลาเช้าจงอย่าลืมบรารมีสิบประการและคุมบรารมีสิบประการไว้ตลอดวันในขณะที่ท่านตื่นอยู่ และใชอารมณ์อย่างนี้ไว้เสมอการคุยกันเรื่องตีริชานะขาถาพักงดไปเลยแต่ขาดย้า้มันมีและก็บริโภคความกังวลห่วงน่นห่วงนี่ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงเมียห่วงผัวห่วงลูกห่วงเต้าห่วงทรัพย์ห่วงสินตัดมันทิ้งไปเราตายแล้วแบกไปได้ไหม อย่าไปแบกความโง่อยู่ดิแล้วเข้าบวดเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนาและต่อไปเวลาจะเดินปฏิบัติบิดาบาัตหรือจะไปไหนก็ตามห้าอารมณ์มันทรงตัวอันดับแรกแล้วก็จับอริยสัจอริยสัจนี้มันทรงตัวอยู่คือพิจารณาเห็นความทุกข ความทุกข์ที่มันมีอยู่นั้มันทุกข์เหลือหลายใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงๆว่าคนเราที่เกิดมาสัตว์ที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาหาความทุกข์ไม่ได้เกิดมาหาความสุขมันทุกข์จากอะไรทุกข์จากอำนาจของราคะความรักรักในรูปรักในเสียงรักในกลิ่นรักในรสรักในสัมผัส ผูพกพันในบุคคลัสัตว์และวะัตถุแล้วนั่งพิจารณาว่าคนเราทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเต็มไปได้วยความทุกข์การต้องประกอบกิจการงานเนี่ยมันเป็นความทุกข์เราขณะที่เดินบินบบัตก็เพราะอาศัยความทุกข์เป็นปัจจัยมันต้องบินบบัตเพราะอะไรเพราะไม่อย่างนั้นความหิวมันบีบคัน้น การเดินไปบินาบายก็เป็นทุกข์มันต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแทนที่จะน,นั่งสบายนอนสบายมันก็ต้องเดินไปแ้เวลากินมันก็ยังเป็นทุกข์อีกเพราะอะไรอาหารที่มันควรแกเราแล้วไม่ควรแกเรามันก็ไม่แน่บางทีมันมีอย่างนี้ใจปรารถนาอย่างโน,น้นถ้าไม่ได้ตามความปรารถนามันก็เป็นทุกข์แต่เราต้องห้ามมันเสีย ว่าการของขันห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมดผมจะพูดให้ฟังแด่ย่อๆเพียงแค่คำข้าวคำเดียวการรับคำสอนมาท่านบอกว่าข้าวก่อนจะกินเข้าไปในปากมันทุกคือเรากินทุกถ้าเรายังเกิดมาเพื่อกินอีกมันก็ทุกข์อย่างนี้ตลอดเวลา เพราะคำข้าวที่จะเป็นข้าวสุกเราจะกินก็ต้องใช้มือใช้ช้อนตักมันเป็นงานสำหรับทำนี่มันเป็นอาการของความทุกเวลาที่เรานั่งกินเนี่ยควรจะเป็นเป็นเวลาที่เราพักผ่อนนอนสบายอย่างที่ท่านเทวดาหรือผมหรือท่านทีเขคานิพานไปแล้วท่านไม่ต้องมายุ่งเรื่องความกินของะราความกินที่มันเป็นทุกอย่างนี้ ก็นี่เรามันเลวเสียเกิดมาหาความทุกข์เพราะอำนาจการติดในกิเลสตัณหาอุปาทานและโุศลกรรมและแเมื่อกินแล้วมันก็เป็นทุกข์ของเวลาจะกินอยากกินแต่กินไปแล้วล่างมือล่างปากมันเหม็นในของที่เราจะกินเข้าไปนี่มันสะอาดและสกปรกถ้ามันสะอาดจ,จริงๆแล้วก็จะไปล่างปากล่างมือมาทำไม เป็นอันว่าเรากินของทุกข์เข้าไปของที่ได้มาจากความทุกข์ร่างกายมันก็แบกทุกข์เรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายมันก็สปกปรกสำหรับข้าสุกที่จะเป็นเข้าสุกได้มันเป็นข้าวสารมาก่อนกว่าจะเป็นข้าวสารต้องซ้อมต้องสีต้องตำต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นเข้าวสารมามันต้องออกแรงมันก็ต้องเป็นทุกข์ แล้วเป็นข้าวสารแล้วก่อนจอะกินเขาต้องหงต้องหาต้องหาเฟืนต้องหาเตาต้องหาหน้าต้องหาหมอมประกอบกิจการงานเพื่อควบคุมการงานให้ข้าวเป็นข้าวสุกนี่มันก็ทุกข์เพราะมันเหนื่อยผมยกพูดให้ฟังได้ยอดๆถอยหลังลงไปทีข้าวก่อนที่จะมาเป็นข้าวเปลือกมันก็ต้องหาต้นข้าว ต้องไปทไําไร่ไถนามาก่อนต้องหวานต้องคราดต้องสับตากแดดตากลมเต็มไปด้วยความลําบากการกระทําอย่างนั้นมันเป็นอาการของความทุกข์เมื่อข้าวเป็นต้นข้าวแล้วก็ต้องมีการระมัดระวังรักษาให้ยารักษาโรคป้องกันแตายาเพิ่งเกิดกระต้นข้าวมันก็เป็นการทรมาน เมื่อต้นข้าวออกโรงแล้วสุกแล้วก็ต้องเกี่ยวการไปเกี่ยวข้าวกับเบอการของความถูกแบกหามข้าวเข้ามากว่าจะเป็นข้าวเปลือกเป็นไม่ข้าวฉางได้ก็ต้องใช้แรงงานมากมันเป็นถูกที่ท่านอาศาลงไปว่าข้าวคําเดียวเนี่ยก็ในนา,นานในก่อนที่มันจะเป็นานานมันเป็นป่าชัดต้องไปฟันตน้น,นะน,ตนไม้ท่านลองนั่งนึกซิว่าไอ้ฟันต้นไม้ทีละต้นเนี่ย มันเหนื่อยแล้วมันไม่เหนื่อยต้นไม้โค่นมันแล้วต้องบั่นเป็นท่อนลากต้นไม้ไปเพื่อพ้นพื้นที่มันเหนื่อยขนาดไหนโคนต้นไม้มาแล้วก็ต้องขุดต่อไอ้นาเดี่ทําข้าวมาพอกินเนี่ยมันใช้โคนต้นไม้ต้นเดียวพอมันต้องโค่นกี่ต้นมันเหนื่อยขนาดไหนมันลากต้นไม้ถอยต้นไม้ไปแล้วก็ต้องปรับพื้นที่ให้มันดีทําเป็นคันทําพื้นเีให้เรียบ เมื่อทำพื้นที่เรียบร้อยดีแล้วก็ต้องหาอุปกรณ์ในการทํานามาหาวัวหาควายหาไถยหาข้าวบุกหาอุปกรณ์ต่างๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาด้วยอาการของความทุกข์เห็นความทุกข์ด้วยอย่างก่อนจะกินข้าวเข้าไปคำหนึ่งคิดถอยหลังลงไปเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะมีใช้มันมาด้วยความทุกข์มาจากการงาน วัตถุแต่ละชิ้นที่เราจะได้มาใช้มันมาด้วยความทุกข์บางที่เราไม่ทุกข์แต่ว่าชาวบ้านเขาทุกข์เรากินทุกข์ของชาวบ้านเขาเมื่อชาวบ้านเขาทุกข์แล้วเขาหาสิ่งที่มาให้เราได้ด้วยความทุกข์เราก็ต้องทําตัวเป็นปูชนียบุคคลที่ดีอย่าทําตัวเป็นเปรตเพื่อใส่เขาอยู่ที่เรียกกันว่าปรัตตตูปชีวีเปรต รัตพตูะชีวีเปรตจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยการเกือ้อกูลจากบุคคลอื่นมีสภาพของเราปกติเป็นเปรตแต่คนจะเป็นเวมานี่ก็เปรตคือเปรตที่สามารถจะสร้างวิมานให้ตัวอยู่ได้เองด้วยแล้วก็สร้างวิมานให้ชาวบ้านเขาอยู่ได้ด้วยด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มองอาหารมองวัตถุมองทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดมาได้เพราะอาการของความทุกข์สถานที่อยู่ของท่านอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่กระแสไฟฟ้าน้ําก็ดีที่อยู่ก็ตามเนี่ยเสียงที่ได้ฟังคําสอนนั้นมันก็มาจากความทุกข์ที่ผมสร้างมันขึ้นมาด้วยความเหนื่อยแล้วผมจะทําขึ้นมาได้กับราะอาศัยชาวบ,บ้านเขาก็ต้องทุกข์เขาหาเงินหาทองมาได้ด้วยความทุกข์ แล้วท่านมันนอนอยู่เป็นกองทุกข์ของบุคคลที่เขาหวังดีแล้วท่านอย่าไม่ไปพฤ่ิด,ดีไปพื่ชอบอย่าทําตัวเป็นบรัชทัตตัวประชีวีเปรดแล้วใครคนไหนเขาจะต้องการท่นานโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองเนี่ยผมไม่พูดไม่ต้องการผมเข้าใจว่าชาวบ,บ้านก็ไม่ต้องการเหมือนกันผมจะถือเฉพาะพระธรรมวินัยเท่านั้นเป็นเรื่องสําคัญ เรื่องผู้ปกครองของท่านเรื่องบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับท่านจะเป็นคนชนไหนก็ตามเขาจะทําบุญจากมาการสร้างวัดมาแล้วกี่ล้านก็ตามถ้าว่าท่านเสียผมจะไล่ท่านออกไปเขาจะมาค้านผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ดขาดผมถือว่าคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนต้องมีบารมีสิบครบต้องมีเจรณะสิบห้าครบ แล้วก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วครบอย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยต้องครบกันทุกอย่างอาคารสถานที่ที่อาศัยตามพระวิน,นัยต้องปฏิบัติต้องอยู่อย่างบุคคลผู้อาศัยอาคารแล้วอยู่อย่างบุคคลผู้อาคารในอาศัยตัวท่านด้วยวัตถุของสงทุกอย่างยาละเลย จงจำให้ดีนะว่าสถานที่นี้ต้องการคนประเภทนี้นะตอานี้เมื่อเราพิจารณาหาทุกจากวัตถกุก็ดูทุกจากบุคคลแล้นดูความสุขกรกจากบุคคลคนที่ก็เดินไปเดินมาเขาควงโคกันเขาเดินไปได้วยความสุขแต่ว่าก็เดินไปได้ความทุกข์นั่นต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างสงสยัยซึ่งกันและกันทั้งนั้น เกรงว่าต่างคนต่างจะไม่รักกันจริงเจ้าใจออกห่างซึ่งกันและกันนี่เขานั่งเราคู่ครองทุกทุกทุกคู่ครองไม่มีใครไว้วางใจกันจริงต่างคนต่างมีทุกหัวห่วงเมียเมียห่วงผัวเกรงว่าจะนอกใจหัวห่วงเมียเมียห่วงผัวเกรงว่าจะใช้ทรัพย์สินมากเกินไปาะทรัพย์สินไม่ใช่ในสิ่งที่ไม่ควร ถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาก็เต็มไปด้วยการของความทุกข์นี่มันทุกทุกอย่างมันทุกข์ไปหมดมองให้มันดีมามองเห็นคนเป็นทุกข์มองเห็นวัตถุกเป็นทุกข์แล้วก็มองหาความจริงของคนและสัตว์และวัตถุว่ามันสะอาดหรือสกปรกนี่ในขณะเดียวกันเห็นคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาดูข้างนอกก็มองข้างใน ว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วความสะอาดและเต็มไปด้วความสกปรกคนสวยที่เขาต้องการประคับประคองกันมันน่าประคับประคองตรงไหนมันไม่มีอะไรที่จะควรแก่การประคับประคองเลยเพราะสภาวะของเขาเนี่ยมีสภาพไม่ต่างกับถุงอุจจาระไอถุงเลือดไท้ที่มันเต็มไปด้วยอุจจาระ มันเป็นของเหมือนมันห่ออยู่ข้างในถ้าลักษณะหน้าตาผิวพรรณสวยก็นึกว่าผ้า,าพแพรห่อ,อ,อจาระถ้าลักษณะผิวพรรณข้างนอกไม่สวยก็แสดงว่าผ้า,าดิบห่อ,อจาระหรือว่ากระสอบห่อ,อจาระคิด <c> ถ <oughs> ึงความรังเกียจในร่างกายของเราและของเขาให้อารมณ์มันทรงตัว แล้วคิดถึงต่อไปว่าคนทั้งหลายเราก็ดีเขาดีจะทรงสภาพอยู่อย่างนี้เลยในที่สุดมันก็ตายหมดไอ้เอรื่องแก่เราทราบแล้วในที่สุดมันก็ตายทำอารมณ์ใจให้มันทรงตัวอย่างนี้เป็นปกติอยา่าสนใจกับน,นินทาประสังสรคคำนินทาและสรรเสริญอย่าสนใจนั้นโลกธรรมทั้งแปลกประการอย,ย่าสนใจ มันจะมาอย่างไรก็ให้มันไปอย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปถือเอาไปเป็นเรื่องเป็นสาระเป็นขันสารภาวะคันธาธุระทำทุกอย่างแต่ว่าจงอย่าติดใจว่านี่มันเป็นเราเป็นของเราเมื่อทำไปเดี๋ยวมันก็พังทำไปเดี๋ยวมันก็หมดแต่ก็เราก็ทำทำด้วยนาจยของเมตตา สงเคราะห์คนสงเคราะห์ท่านพิสุสนนัมณรที่จะมาทีหลังทำโดยการสงเคราะห์ไม่ได้ทำเพื่อความประสงค์ให้เขาชมเขาเฉยเรื่องคำชมของบุคคลอื่นนะยกเว้นเสีใครเขาจะว่าดีกช่างใครเขาว่าชั่ว่็ช่างเราทำให้มันถูกตามระธรรมวิน,นัย เราคิดอย่างนี้เราเพื่อประโยชน์อะไรอารมณ์ใจเราตั้งไว้เสมอว่านิพานัาสสะสจิก,กิริยายะเอตังกาสาวังกเอตวาข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวาพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งะนิพาน์อารมณ์ทรงตัวเพื่อนิพัน์ใครเยอะจะหาว่าบ้าวันหลังก็ช่งางใครจะหาว่าคนสมัยนี้ถึงนิพาน์แล้วไม่มีก็ช่างนั่นเป็นเรื่องของเขานี่มันเป็นเรื่องของเรา เราต้องการพระนิพพานถ้ามันไม่ได้ชาตินี้มันก็ได้ชาติต่อไปถ้าเราบวชมาไม่บวชเพื่อนิพพานแล้วก็บวชเพื่อเป็นสัตว์นรกถือว่านิพพานไม่มีแล้วชานสมาบัตไม่มีแล้วความเป็นพระอริยเจ้าไม่มีแล้วทําไมมันจะไม่มีในเมื่อพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่เรียกว่ามรรคแปดเือศินสมาธิปัญญามันยังมีอยู่ แล้วทําไมความเป็นพระอริยเจา้าความเป็นฌานสมาบัติครรมนิพพานทําไมจึงจะยังไม่มีที่ไม่มีก็เพราะว่าเราทําตนเป็นปรตัตถูประชีวีเปรตบวชเข้ามาเพื่อหวังจะเอาเปรียบชาวบ้านใช้ทรัพย์ใช้สินของชาวบ้านเขาที่เขาหาเข้ามาโดยยากแล้วก็หลอกลวงชาวบ้านว่าเราเป็นนักบวชเท่านั้น และสำหรับคัสเศษหน้านี้ก็มองดูเวลาก็หมดไปซะ,ะแล้วนี่ยีเจนาทีเศษค่อยรับฟังข้อวัดปฏิบัติในหน้าต่อไป